อีกฟากของโลกที่ความจนคือชีวิตประจำวัน กลางทวีปแอฟริกา ที่ซึ่งแสงแดดแรงกล้าเผาไหม้ผืนดินแห้งผาก และฤดูกาลไม่เคยเมตตา ที่นั่นมีหลายประเทศที่ชื่อแทบไม่คุ้นหูคนทั่วไป แต่เต็มไปด้วยผู้คนกว่าล้านชีวิต ที่ต้องต่อสู้กับความจนในทุกวัน หนึ่งในนั้นคือบูรุนดี ประเทศเล็กๆ ที่ไม่มีทางออกทะเล ตั้งอยู่ในแอฟริกาตะวันออก ยากจนที่สุดแห่งหนึ่งของโลก รายได้เฉลี่ยของประชากรที่นี่ไม่ถึง 30 บาทต่อวัน น้ำดื่มสะอาดคือของหรูหรา ไฟฟ้ามีใช้แค่บางชั่วโมง บางหมู่บ้านไม่มีเลยแม้แต่หลอดไฟ ที่นั่นเด็กๆตื่นแต่เช้าก่อนไก่ขัน ไม่ได้ไปโรงเรียน แต่ไปขุดหัวมัน หรือเดินหาเศษข้าวโพด คนแก่ต้องเดินเท้าหลายกิโล เพื่อไปขอข้าวจากศูนย์ช่วยเหลือของ NGO หญิงสาวส่วนใหญ่แต่งงานตั้งแต่อายุยังไม่ถึง 15 เพราะที่บ้านเลี้ยงไม่ไหว บางคนยอมขายร่างกายเพื่อแลกกับสบู่ก้อนเดียว หรือผ้าอนามัยหนึ่งแผ่น แต่สิ่งที่น่าเศร้ายิ่งกว่าความจน คือความเคยชิน เพราะเด็กที่นี่หลายคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโลกอีกด้านหนึ่งมีอะไรที่ดีกว่านี้ พวกเขาเกิดมาในกระท่อมโคลน โตมากับน้ำขุ่นสีชา และอาหารวันละมื้อคือเรื่องปกติ เมื่อฤดูฝนมาถึง บ้านหลายหลังถูกน้ำพัดพังทั้งหลัง เมื่อเจ็บป่วย ไม่มีหมอ ไม่มีโรงพยาบาล คนที่นี่ต้องรอโชคว่าร่างกายจะสู้ไหวหรือไม่ รัฐบาลไม่มีเงินดูแลประชาชน เพราะระบบเศรษฐกิจพังพินาศมานาน หลายประเทศโดนคอร์รัปชันฝังรากลึก สงครามกลางเมืองทำลายโอกาสทั้งหมดที่ควรจะมี แต่ถึงจะยากจนขนาดนั้น คนที่นี่ยังยิ้มได้ พวกเขายังช่วยกันแบ่งข้าว แบ่งน้ำ แบ่งความหวังให้กัน พวกเขาอาจไม่มีเงิน แต่มีหัวใจที่แข็งแกร่งเกินคำบรรยาย เสียงที่ไม่มีใครได้ยิน เมื่อเรานั่งอยู่หน้าจอมือถือ บ่นว่าเน็ตช้า หรือกาแฟไม่อร่อย อย่าลืมว่าที่อีกซีกโลกหนึ่ง ยังมีคนที่ฝันแค่จะได้กินข้าวครบ3 มื้อ ไม่ใช่เพราะพวกเขาขี้เกียจ ไม่ใช่เพราะเขาไม่พยายาม แต่เพราะระบบไม่เคยเปิดโอกาสให้พวกเขาได้ลืมตาอ้าปาก โลกนี้ไม่เท่าเทียม และนี่คือความจริงที่โหดร้าย แต่การรับรู้คือก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลง หากเสียงพวกเขาดังขึ้นอีกนิด หากสายตาเรามองลึกกว่านี้อีกหน่อย บางที โลกใบนี้อาจไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง